เขียวนิดนึงแล้วก็ตัดกับสีต้นไม้สีหินนะสวยมากแล้วก็อากาศก็หนาวมากด้วย ทั้งหนาว สิบเอ็ด องศานะคะ แล้วก็ฝนก็ตกนะคะ มีเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะ ทริปต่างประเทศทริปแรกของปีนี้นะคะ รอบนี้ก็ plan ไปที่ญี่ปุ่น สิบสาม วันเลยนะคะ ก็จะไปอยู่แถวคันไซเนี่ยแหละ plan การเดินทางของเราคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะคะ ก็คือเราจะไปลงเครื่องบินเนี่ยที่คันไซ แล้วก็จะนั่งรถบัสเพื่อจะไปขึ้นเรือเพื่อข้ามไปที่โทกุชิมะนะคะ เราก็จะเที่ยวในเกาะ Shikoku ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นไปโอกายาม่า เฮียวโงะ แล้วก็ขึ้นไปเกียวโต แล้วก็ค่อยลงมาที่โอซาก้านะคะตอนนี้พัมก็อยู่ตรง bus stop เรียบร้อยแล้ว จากตัว airport นะคะ ก็ไม่ได้เดินไกลมาก แต่ที่สำคัญเลยคือเราจะต้องมายืนให้ถูกจุดตัวเลขนะคะ ว่าเราจะไปเมืองไหน แล้วก็ซื้อบัตรให้ถูกต้องด้วย ก็มาซื้อที่ตู้นี้ได้เลยนะ เมื่อกี้พามแบบลองมากด test test ดูแล้วนะคะ ก็สามารถทำได้เลยได้ด้วยตัวเองนะ ไปวากายาม่า ก่อนจะไปขึ้นเรือนะคะ เราก็ได้แวะมาที่ปราสาทวากายาม่าก่อนนะคะ ตัวปราสาทเนี่ยก็ตั้งอยู่บนเนินเขา ซึ่งปราสาทนี้นะคะ จริงๆเขาเนี่ยสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคเอโดะแล้วด้วยนะ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งห้าแปดห้า แต่ถูกทำลายเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ตอนสมัยโลกครั้งที่สอง แล้วเขาก็บูรณะขึ้นมาใหม่ นี่นะคะ เราก็ได้ตั๋ววากายาม่า Castle มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบละ สี่ร้อยสิบ เยนนะคะ ก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อย กว่าๆแล้วนี่เราอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในกันเลย ข้างในเขาเนี่ยก็จะมีพวกประวัติต่างๆให้อ่านนะคะ แล้วมีของสมัยก่อนให้เราดูด้วย แต่พามเนี่ยมีเวลาจำกัดนะคะ ก็เลยอยู่ได้แค่แป๊บเดียวไม่ได้ออกไปดูสวนหรือว่าไปเดินชมรอบๆให้ทั่วนะคะ อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจของปราสาทนี้นะคะ ก็คือชั้นบนสุดเนี่ยเขาเป็นหอคอยนะคะ สามารถดูวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั๊มเป็นสแตมป์นะคะ ว่าเรามาที่นี่จริงๆแบบนี้ วากายาม่า Castle
A few moments later.
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะคะ คือเมื่อกี้มาจากปราสาทไอ้ วากายาม่าใช่ปะแล้วแบบคือเวลามันค่อนข้างแบบกระชั้นชิดมากนะ แล้วพอออกมา มันดันไม่มีรถเมล์ทุกคน แล้วทำก็แบบ ตระหนกมาก ตื่นเต้นมากเมื่อกี้นะคะ ว่าจะทันรอบเรือหรือเปล่า ซึ่งรอบเรือที่จะข้ามไปเกาะไอ Shikoku มันรอบอยู่ที่บ่ายโมงสี่สิบใช่ปะแต่ตอนที่ออกมาจากปราสาทอะคือประมาณบ่ายโมงยี่สิบเราก็ช็อกมากเพราะว่าดูใน map ใช่ป่ะมัน ไม่มีเป็นแบบ รอบรถ เออ ซึ่งถ้าเป็นรถเมล์อ่ะ ก็คือเป็นบัส มันจะอยู่ประมาณ สี่สิบ นาที คือแบบ อ๋อ ไม่ทันแล้วถ้าไม่ทันคือแผนทุกอย่างมันจะเลื่อนไปแบบค่อนข้างที่จะดึกมากนะคะ ที่จะต้องไปโรงแรม เออแล้วเนี่ย แต่ miracle สุดๆ เพราะว่าเจอลุงขับแท็กซี่ แล้วเขาก็พาเรามา เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดู
Run.
พอมาถึงใช่ปะเราก็รีบไปซื้อตั๋วเรือนะคะ ซึ่งตั๋วเรือเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย เยนนะคะ ตั๋วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปกดที่ตู้เองได้เลย แล้วเราก็เลือกได้นะคะว่าจะไปเป็นแบบ one way หรือว่าเป็นแบบ two way ก็คือไปกลับเนาะแต่ตอนที่มาโคตรแบบตื่นเต้นเลยว่าเราจะทันหรือเปล่า พอมาถึงใช่ป่ะ มันก็ยังจะมีเป็นทางเดินอีก คือเราก็แบบรีบวิ่งมาคือเหงื่อออกเยอะมาก แล้วก็ โอเคถือว่าเป็นวันแรกที่เหนื่อยสุดๆกับการไอ้นี่นะ แล้วเดี๋ยวพามาดูเรือนะ คือเหมือนแบบอยู่ในบ่อนคาสิโนอะ อันนี้คือเป็นประตูตอนที่เราเดินเข้ามานะคะ ห้องน้ำเขาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนั่นแหละ ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเออความสะอาดก็อยู่ระดับกลางๆเนาะ ก็คือเข้าได้แต่ว่าไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ อืม คือมีแบบอื้อหือ คิดว่าอยู่บ้าน หรือไม่ก็อยู่ในห้างนะก็แบบมีตู้เล่นเกมแล้วก็มีตู้หนีบตุ๊กตาด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึงที่ชอบนะคะมันก็จะมีเป็นแบบโซนเนี้ย คือเขาจะไม่มีเก้าอี้นะแต่ว่าก็จะสามารถนอนนั่งทำอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ก่อนที่จะนั่งรถไฟจากโทโกชิมะ station เข้าไปตรงที่พักแถว oboke เราก็ได้ซื้อ Shikoku เพียวพาสไปเลยนะคะแบบ ห้า วัน ในที่สุดผมก็มาถึงแล้วนะคะ จริงๆก็แอบเช็คอินก่อนแล้วก็ไปแอบเปลี่ยนชุดมา วันนี้พำนอนที่ Sun River Oboke Hotel นะ โรงแรมที่อยู่ใกล้ที่เที่ยวที่เราจะไปพรุ่งนี้ ที่นี่เขาก็จะมีชุดยูกาตะเตรียมไว้ให้สำหรับผู้หญิงด้วย มาใส่เดินภายในโรงแรมได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าห้องออนเซ็นแล้วนะคะของผู้หญิงซึ่งของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ชั้นหกแล้วก็ของผู้ชายจะอยู่ชั้นห้านะคะก็คือแยกกันนะ แล้วก็ที่นี่คือแบบค่อนข้างน่ารักนะเพราะว่ามีหลายๆอย่างที่แบบเออเขา support ให้พวก facility อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเมื่อกี้ลงจาก station มามีแท็กซี่มารออยู่ก็คือเขาจ้างแท็กซี่ไปรับพวกเราก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะแล้วก็ อันเนี้ยเราก็เช็คอินวางของเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยซึ่งเขาก็จะมีชุด ยูกาตะให้นะคะของผู้หญิงนี่ก็ไปเลือกมา ที่น่ารักอีกอันหนึ่งเลยก็คือเนี่ยแหละอันเนี้ยคือมันวางอยู่ข้างล่างเว้ยแล้วก็ถามว่าเอออันนี้มันคือให้ยืมไปได้ใช่ไหม เพราะว่าเราออนเซ็นเสร็จใช่ไหมเราก็จะได้อาบน้ำทำอะไรเอ่ยก็คือเอาไว้ใช้ได้ทุกคน <laughs> พี่ก็เลยหยิบมาลองนะคะเออกะว่าอันนี้มันของญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าใช้ดีเดี๋ยวจะไปตำนะไปหาตำมา พอเข้ามาใช่ไหมแล้วก็มาติดต่อ information ตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะให้เราไปกรอกตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ให้กรอกก่อนเราจะลงเรือนะคะ บัตรลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปนั่งเรือนะคะอันนี้คนละ พันห้านะคะพันห้าเยน นี่ก็เป็นวิวของ Oboke River นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าน้ำสวยมากนะคะ มันก็จะมีความแบบฟ้าๆ แล้วก็เขียวๆนิดนึง แล้วก็ตัดกับสีต้นไม้สีหินนะสวยมาก แล้วก็อากาศก็หนาวมากด้วย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปราสาทโคจิเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นที่สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นหนึ่งใน สิบสอง ปราสาทหลังเดิมของญี่ปุ่น ที่รอดจากสงครามและภัยพิบัติอื่นๆ ถูกสร้างขึ้นประมาณคศหนึ่งพันหกร้อย ราคาที่นี่อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ เยนต่อคนนะคะ จุดเด่นของหอคอยที่นี่นะคะ ไม่ได้มีเพื่อไว้ทางการทหารอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังเป็นที่พักอาศัยด้วย ก็จะเป็นพวกขุนนางนะคะที่อาศัยอยู่ในนี้ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่ฮิโรเมะมาร์เก็ตนะคะ อยู่ที่เมืองโคจิ
The basic idea is that there's a groove that I can follow that's exactly right for, right for, right for, right, exactly right for me to live in an optimal way.
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนพฤกษามาคิโนะเข้าเนี่ยเขาจะอยู่ที่คนละ เจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ การเดินทางขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ ก็คือจะต้องนั่งรถบัสมา ก่อนจะเริ่มเดินนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำตาลกันก่อนนะ เพราะว่าที่นี่กว้างมากนะคะ คนนี้นะคะ โทมิทาโร่ มากิโนะ ได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งพฤกษศาสตร์ของญี่ปุ่น ที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่สะสมพวกตัวอย่างพืชไว้มากถึง สี่แสน ชนิดเลยทีเดียว และมีมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย สปีชีส์ที่ถูกค้นพบโดยมากิโนะ ใครได้มีโอกาสมาโคจินะคะ ก็อยากให้เข้ามาดูที่นี่กันนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมีเยอะมากๆ วันนี้พามโชคไม่ดีนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะทุกคน จริงๆจากที่ดูรีวิวมาเนี่ย คือเราจะต้องเห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกนะคะ feel ความรู้สึกอะเหมือนแบบอยู่ในเรื่อง Jurassic Park ที่เขามีแบบว่าเอ่อทำการวิจัยในสวนอะไรสักอย่างแล้วดูโอ๊ยผมเปียกหมดแล้ว คือที่นี่เหมือนเป็นโรงเรือนนะคะ แล้วก็เนี่ยข้างบนเห็นเปล่ามันก็จะเป็นแบบโรงเรือนที่ค่อนข้างสูงมากๆนะแล้วก็ใหญ่ คลิปหน้าจะไปไหนใน Shikoku ต่อก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ